สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนทุกคนเด้อจ้ะ ดูบรรยากาศเถอะ เอฟ ซี ดูมืดกึบเลยมืดมืดมืดตึบมืดตึบเลย นี่ โอ้ยเมื่อกี้ยังก็พูดถึงอยู่ว่าเออมันก็อึมครึมบรรยากาศก็ไม่โหดร้ายดู โอ้ยแวบเดียวเองพี่น้องค่ะดูขึ้นมาฝนตกเองนะเนอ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 ะดูเนอะนะ ฝนเนี่ย แต่เองนะจีโดนไหมคอยดูว่ามันจีโดนไหมเด้อทุกคนค่ะ นี่ โอ้ย หัวหน้าจร๊ยกับไอเอ่อพี่ชายนี่จิ จิรอดจากฝนไหมล่ะค่ะทุกคนจ๋าฮะ จิรอดจากฝนไหมเนาะ ว้าวว้ายเอ้ยเอาพี่ชายโยกดีแล้วแล้วพี่ชาย พี่ชายโยกเร็วๆฝนจะมาแล้วพี่ชายดูเถอะดูลมอ่ะดูลม โอ้ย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 อย่าเอาร่มฉันไปอย่าเอาร่มฉันไปโอ้ย ตาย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  โอ้โอ้โอ้ฝน ลมมาแรง อู้ดูอีเอ็กมันมาดูอีเอ็กมันมาอีเอ็กเอาฝนมาไหม อีเอ็กเอาฝนมาไหม เอ็กเอาฝนมาไหม ไม่รู้นี่ว่ามันฝนตกอ่ะดูเอามาไหม ดูนู่นอ่ะดูมืดอ่ะ ดู
โอ้
ไหม
ใครให้เอาขวดมาเนี่ย
เองเนี่ยเอง เองนั่นแหละห่อมาอีเอ็กเองไม่ต้องมาถามเลย ดูว่ะโอ้ยพี่น้องเอ้ยดู
แวะไปถ่ายนี่เข้ามา
ไปไหน
แวะไปถ่ายทำกรีน
อ๋อ
ถ่ายบัตรเสร็จก็แวะถ่าย งานเหมา
อ่ะ
ครับกราบสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูบ
โอ้ ยพี่น้องคะเบิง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 
ซิ่งครับ
แบบใดนี่ สิท่านฝนบ่พี่น้องนั่นนั่นนั่นฝนลิ้นมาแล้วฝนลิ้นมาแล้ว ฝนลิ้นแล้วเด้เนี่ยมืดมาแล้วเบิงพี่น้อง โอ้โห ดูถั่วดูถั่ว ดูถั่วดู ว้ายฝนรินฝนรินฝนตกฝนตกโอ้ยมอเตอร์ไซค์จะพึ่ง เดี๋ยวจะพึ่งเอามอเตอร์ไซค์ไปเข้าร่มก่อนนะ อ๋อ เอ็กโดนหัวหน้าแกล้งแล้วพี่น้องดูอ่ะขับรถมาเอ็งมาเอารถมาเข้าลม โอ้ย ฝนตกแล้วพี่น้องดูเถอะ นู่น สาดแล้วสาดแล้วโอ้ย โอ้ย หัวหน้าจร๊ยกับ เอ่อพี่ชายทำงานท่ามกลางสายฝนเลยนะคะทุกคน แกล้งกันแล้ว อีเอ็กตายแน่อีเอ็กอีเอ็กตายแน่ดู นั่นนั่นนั่น โอ้เดี๋ยวตั้งดีๆก่อน โอ้ยหัวสั่นหัวคอนแล้วทุกคน อ่ะชมการทำงานของหัวหน้าจร๊ยและพี่ชายกลางท่ามกลางสายฝนไปก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวจะเพิ่งไปเก็บของก่อนแป๊บนึง